สวัสดีชาวสวนยุคใหม่ทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับจะมารีวิวแทงค์น้ำนะครับ จะพามาเบิ่งแทงค์น้ำนะครับ แล้วก็จะ มาเบิ่งความแห้งของน้ำนะครับ ว่าไปไกลๆนี่มันแห้งส่ำใดนะครับ แล้วก็มาพาเบิ่งองค์ประกอบนะครับ แล้วก็งบในการสร้างนะครับ นี่นะครับ แทงค์น้ำงบในการสร้างก็20,000ต้นๆนะครับ ราคาถังน้ำก็ 4,000 บาทนะครับ ราคาถังน้ำ 4,000 นะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่ามีคนถามกันหลายแฮงนะครับ แสดงว่าคลิปนั้นบ่ละเอียดนะครับ มื้อนี้จะพามาเฮ็ดคลิปแบบละเอียดละเอียดให้ฟังกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ฐานเลยนะครับ ฐานความกว้างนะครับ กว้าง2เมตร50คูณ2เมตร50นะครับ2เมตร50คูณ2เมตร50ครับ อันนี้เป็นกองปุ๋ยนะครับ รีวิวไปจักหน่อยนะครับผม ความ หลักเสานะครับ เป็นหลักเสาหน้าห้านะครับผม เสาหน้าห้านะครับ สูง3เมตรนะครับ เสาหน้าห้าสูง3เมตร มันนี้สูงขึ้นไปตรงนั้นอีกกับ2เมตร ประมาณ2เมตร50ครับ สูงขึ้นหลังคานะครับผม นี่นะครับ งบในการสร้างก็20,000ต้นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาเสริมนะครับ นี่ครับ ที่แรกเฮ็ดไปแล้วมันรู้สึกว่ามันโยกนะครับผมหลักเสารู้สึกว่ามันสามารถโยกได้นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องเฮ็ดเสาเสริมขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็เอาไม้กาดยึดไว้นะครับ นี่ยึดเฉียงไว้เฉียงไว้นะครับ เพื่อบ่ให้มันโยกครับ ที่นี่ก็มั่นคงแข็งแรงแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับ นี่กว้าง2เมตร50นะครับ หลักเสายาวขึ้นไปฮอดฐานก็3เมตรนะครับ บัดนี้จากฐานขึ้นไปหลังคาก็2เมตร50นะครับ บัดนี้พาย่างขึ้นเบิ่งข้างบนนะครับ เดี๋ยวค่อยจะพาย่างไปเบิ่งความแห้งของน้ำเด้อครับเด้อ มาเบิ่ง ตรงนี้ซะก่อน นะครับ นี่ครับ แท่งค์น้ำราคาแท่งค์น้ำก็ 4,000 นะครับ บรรจุ 2,500 ลิตรนะครับ นี่ครับผม ราคาแท้งค์น้ำ 4,000 บรรจุ 2,500 ลิตรครับ ในฐานก็ใส่เป็นเหล็กนะครับผมเหล็กแน่ไม้แน่นะครับ แต่ว่าตรงที่รองรับก้นของถังนี่ใส่เป็นปูนนะครับ เป็นแผ่นปูนนะครับ นี่ครับผม ระบบการจ่ายน้ำรับน้ำนะครับ อันนี้ก็ เป็นระบบรับน้ำนะครับ ดูดมาจากปั๊ม submerse นะครับ ปั๊ม submerse ก็อยู่พุ่นครับพี่น้องครับพุ่น อยู่กกตะกบพุ่นนะครับ เห็นเป็นพุ่มอยู่พุ่นนะครับ พูดนะครับพูดนะ นี่นะครับผมอยู่ปลายนิ้วซี่นะครับ ปั๊มน้ำอยู่พุ่นครับเดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ้งนะครับ ที่นี่การเปิดน้ำนี่มันแห้งในซ้ำใดนะครับบอกเลยว่าพูนสุดทีเลยนะครับ เพราะมันเกือบ150เมตรบ่พี่น้องค่อยใส่มาแล้วครับ150กว่าเมตรนี่ไปถึงนะครับผม น้ำไปถึงแล้วก็แรงดันนี่สบายๆเลยนะครับเพราะว่ามีระบบแอร์แวร์นำนะครับ เดี๋ยวจะพายางเบิ่งแอร์แวร์นะครับ อันนี้เป็น จ่ายน้ำนะครับ หมองรับน้ำจะอยู่ข้างบนนะครับสูงๆเป็นหมองรับน้ำเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมองจ่ายน้ำนะครับผมจ่ายน้ำออกนะครับนี่ แทงน้ำสำหรับการเกษตรนะครับ นี่นะครับผม จ่ายลงไปครับแล้วก็เข้าไปไม่ใส่ในบ้านนะครับ <coughs> หดสวนเนี่ยเฮ็ดเปลี่ยนน้ำให้กบเนี่ยนะครับพูนไปฮอดพุ่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่งนะครับว่า มันไปฮอดไกลๆนี่แรงน้ำแรงดันน้ำมันส่ำใดนะครับ นี่ครับ ระบบแอร์แวร์ที่เว้าสู่ฟังกันนะครับพี่น้องครับท่อสีฟ้าๆตั้ง2อันอยู่นั่นนะครับผม แอร์แวร์นะครับมันจะช่วยในเรื่องของ การเพิ่มแรงดันน้ำนะครับผม สมมุติว่านะครับสมมุติอันนี้ก็คือการสมมุตินะครับบ่ได้เว้าจริงนะครับ สมมุติว่าปกติน้ำนี่ มันส่งไปถึงได้200เมตรนะครับผม ที่นี่นี่พอเราใส่แอร์แวร์เข้าไปปุ๊บนะครับจาก200เมตรมันก็สิส่งไปได้ประมาณ270เมตรจังซี่นะครับมันจะส่งซอยกันนะครับแอร์แวร์มันจะเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ ผม คล้ายๆว่าจากปกตินี่ ใส่สปริงเกอร์นี่40หัวนะครับเวียงพอดีเลยน้ำกระจายพอดีนะครับ ถ้าเราใส่ระบบแอร์แวร์เข้าไปนี่ ใส่ระบบแอร์แวร์เข้าไปจากเราใส่ได้40หัวมันจะเพิ่มเป็น60หัวจังซี่นะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของระบบแอร์แวร์นะครับ คือการ ซอยแรงดันของน้ำนะครับ ครับเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะครับมีคำถามเข้ามาหลายเลยนะครับผม นะครับ ถามเข้ามาหลายมื้อนี้ก็เลยมาบอกให้ฟังแบบละเอียดเนี่ยนะครับ ส่วนหม่องฉากตั้งขึ้นไปนะครับฉากตั้งหลังคาอยู่ปลายนิ้วผมนะครับผมตั้งขึ้นไป60เซนนะครับ ตั้งขึ้น60เซนนะครับผม นี่ครับ นี่คลิปนี้ละเอียดนะครับพี่น้องครับ บอกให้ฟังละเอียดนะครับหวังว่าสิบ่สงสัยหยังกันอีกนะครับ ผมตอบคอมเมนต์หลายแห่งนะครับในคลิปนั้นนะครับผม ไปครับบัดนี้จะพาไปเบิ่งแรงดันน้ำก่อนนะครับ อันนี้ก็ เป็นใกล้ๆนะครับผมแรงใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ รดน้ำรดต้นไม้ได้สบายเลยนะครับ นี่ อันนี้ใกล้ครับ ไกลก็คือกันครับนี่ครับประมาณ3เมตร50นะครับ นะครับผมน้ำเปิดได้ประมาณ3เมตร50เดี๋ยวที่นี่ก็ไปเบิ่งอยู่สวนข้างล่างนะครับไปเบิ่งไกลๆว่ามันส่งไปถึงส่ำใดนะครับ นะครับผม ค่าแทงค์น้ำนะครับแทงค์น้ำ 4,000 นะครับแล้วก็จ้างสร้าง10,000 กว่าบาทนะครับเหลือที่เหลือนั่นก็เป็นค่าวัสดุนะครับผม วัสดุนะครับบอกง่ายๆคือค่าวัสดุกับ10,000นะครับ ค่าสร้างกับประมาณอีก10,000นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็ เป็นอีกสายหนึ่งนะครับ สายยางนะครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง ความแห้งของตัวนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้เป็นสายยาง สายยางน้อยนะครับประมาณ6 หุนนะครับอันนี้เป็นสายยางประมาณนิ้วหนึ่งนะครับผม อันนี้ไหลเต็มสายแห้งนะครับ นะผม ไหลยางดีเลยนะครับตัวนี้ครับ นะผมไหลอันนี้ เปิดน้ำใส่โอ่งนี่เต็มไว้ขนาดได้พี่น้องเด้อนะครับผมเนื่องจากว่าน้ำมันมาแห้งมันมาเต็มสายดีนะครับ คุณครับ โอเคเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาวันนี้ไปเบิ้งไกลๆกันเลยนะครับ ตรงนี้มาบ่ได้ใส่แอร์แวร์นะครับบ่ได้ใส่แอร์แวร์เป็นปกตินะครับแอร์แวร์ของฝั่งนี้จะอยู่ตรงพุ่นครับผม นะครับ ระบบแอร์แวร์นะครับ ระบบแอร์แวร์ของฝั่งนี้พี่ครับคือตัวนี้ครับ นี่นะครับ แอร์แวร์ส่วนใหญ่คนที่เขาใส่เขาก็เฮ็ดใส่แค่2ตัวนะครับ นี่ครับตัวนี้คือปั๊มน้ำครับ submerse นะครับปั๊ม submerse แต่ว่าบ่รู้ว่าจักแรงนะครับ นี่ครับ ระบบแอร์แวร์นะครับ แอร์แวร์เขาจะส่งไปทางพี่ได้พี่น้องครับพี่ครับส่งไปพี่นะครับ เปิดจากแทงค์น้ำส่งมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาย่างไปเปิดเบิ้งนะครับ นี่นะครับเปิดปั๊บ เปิดไปแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะครับเด้อ นะครับอันนี้ก็ไกลจากแท่งนะครับ ไกลจากแท่งประมาณ100 กว่าเมตรนะครับผม100 กว่าเมตรนะครับ นี่ครับ แทงค์น้ำเบิ้งแทงค์น้ำครับพุ่นพูนนะครับผม แทงค์น้ำอยู่ปลายนิ้วซี่ผมเห็นแต่หลังคาสีฟ้าๆอยู่พุ่นนะครับ ไกลเติบนะครับ นะครับผมมันก็แต่ว่ามันก็ส่งมาถึงนะครับนี่พอดีได้มาหดต้นทุเรียนหน่อยเลยปลูกเมื่อวานนี้ครับ นี่ครับผม ความแห้งก็ยังซ้ำเก่าอยู่นะครับผม ฉีดไกลได้ก็ประมาณ3-4 เมตรนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เปิดปั๊มซอยนะครับเด้อเป็นแรงดันน้ำจากแทงเลยนะครับถ้าเปิดปั๊มซอยนี่โอ้ฉีดไปได้ไกลแห้งครับ5 เมตร6 เมตรพุ่นครับอันนี้เป็นแค่แรงดันของถังไอ้แท่งนะครับ เป็นแรงดันของแท้งนะครับผม ได้แห้งสบายๆเลย อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแอร์แวร์นะครับ เขา ซอยแรงดันน้ำนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้น้ำตรงนี้นี่ แห้งขึ้นนะครับผม นะครับมื้อนี้ก็มารีวิวแทงน้ำนะครับ แทงน้ำเพื่อทำการเกษตรนะครับผม หลายๆคนอยากมีอยากเฮ็ดนะครับ แต่ว่าอยากเบิ่งตัวอย่างนำนะครับผม นะครับ คลิปที่แล้วก็ได้เฮ็ดไปแล้วเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่า คลิปนั้นบ่ละเอียดพอนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังหัดเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ นะผมก็เลยเว้าบ่ละเอียดปานใดนะครับ แล้วเทิงกล้องสั่นนำนะครับมื้อนี้ก็มาแก้ไขคลิปครับผมนะครับบอกแบบละเอียดนะครับพามา ดูมาชมตัวอย่างการทำแทงน้ำนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ จบแล้วนะครับกับการนำเสนอแทงน้ำนะครับ ผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนฮอดช่วงท้ายของคลิปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ